มาค่ะเพื่อนๆมากินทับทิมกัน pomegranate pomegranate พะนะภาษาอังกฤษก็ได้ อืมเรียกยากอยู่เลยพี่น้อง pomegranate pomegranate มาเพื่อนๆอยากผ่าลูกไหน ชี้ชี้ชี้บอกบอก อืม เนื้อขาวกับหวานอยู่จ้ะ ต้นธรรมชาติ บ้านป้าแดง พอดีนี่ น้อง อืม อืม เราจะมาผ่า มาแกะ เพื่อความเพลิดเพลิน นะ ว้ายงามอยู่ด้วยพี่น้องใช้ได้เลยเดี๋ยวดูลูกนี้กันนะ ลูกนี้กันนะ พระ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 โอ้มาทันซ้ำมันก็แตกพี่น้องมันลั่นเปี้ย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 รอเลย มันลั่นเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยรอเลยเนี่ย ว้าว ว้าว โอ้ ว้าวพี่น้องเนี่ย แซ่บแซ่บเด้เออเออ ไป มา beautiful beautiful ว้าว พี่น้อง โลกนี้ช่างสวยงามเหลือเกินเนาะ ว้าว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  เดี๋ยวกินได้นี่ มากินกินไปด้วยกันพี่น้อง ค่อยๆเก็บกินไปเรื่อยๆเนาะ ของดีมีประโยชน์ ออร์แกนิกทับทิมออร์แกนิก ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยา แกรดน้ำซาวเข้าอย่างเดียว แกบอกให้ไปเก็บกินเฉยๆนี่ล่ะ ปาริดาก็เลยยัดให้แกอัน สี่สิบบาท เพราะว่าแกก็ สูงอายุอะเนาะ แกขายกาแฟโบราณแต่วันอาทิตย์แกหยุด อืม อืม ไอเราก็ลืมเนาะว่าจะไปดูไอ้ น้ำเต้าหู้แกเต้าหู้ปลาท่องโกะอ่ะอืมแกหยุดก็เลยได้ทับทิมอย่างเดียว แล้วก็ไปซื้อเอ่อร้านขายของชำอ่ะ อืมติดกันอ่ะ เป็นญาติกันนะว้าดพี่น้องว้าดโทษปะโทษปะโทษปะโทษโทษก็ไปซื้อเอ่อหน่อไม้ดองพี่น้อง กับเผือกฉาบนะ อืมถุงละสิบห้าบาทเขาฝากขาย ก็ซื้อๆกันไปพี่น้อง ร้านขายของชำเนาะร้านขายของชำเปิดขายทุกอย่าง <laughs> ไม่มีปิดไม่มีกัก ไม่มีช่วงเวลาในการซื้อขาย <laughs> ขายตลอด <laughs> คลิปดูกันเพลินๆเนาะ ก็อยากให้พี่น้องกินผลไม้มากขึ้นนะจ้า ผลนี้ยังก็กินไปเถอะยิ่งผลไม้ป่าผลไม้บ้านนอกแฮะวิตามินซีหลายพี่น้องผลไม้ป่าเก็บกินเลยบ่มีสารเคมีบ่ต้องปลูกโตธรรมชาติเอาวิตามินสูงแต่ว่าคนไม่ค่อยจะพูดถึงเพราะว่าส่วนใหญ่มันอะไรอะเม็ดมันหลายแล้วมันอาจจะเปรี้ยวฝาดเฟื่อนนี่นะผลไม้บ้านนอกเขาเนาะอืมจริงๆประโยชน์สุดยอดเลยอืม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 ทำคลิปให้ดูเพื่อความเพลิดเพลินเด้อพี่น้องอืมผลไม้ของถูกของแพงของฟรีของในป่าไปหาเก็บกินของในรั้วในสวนเก็บกินได้ประโยชน์ทั้งนั้นนะจ๊ะกินกินให้มันหลากหลายเนาะไม่ใช่กินแต่หมูเห็ดเป็ดไก่กินแต่ผัดกินแต่ทอด <laughs> นะเราต้องกินหลากหลายจ้าปาริดาก็เลยเอามายั่วน้ำลายนิดหน่อยเพื่อนๆจะได้หันไปกินผลไม้มากขึ้นเนาะอืมอยู่กรุงเทพเนี่ยทุกทุกอย่างมันก็ต้องซื้อหมดเด้ของฟรีก็มีอยู่จ้าแต่บางทีเราก็ต้องช่วยตังค์เขาบ้างเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.